พลาดอย่างแรงที่กด undo นะครับ หัวข้อนี้เนี่ยก็มีคนเสนอว่าเฮ้ยเราไม่ควรไปย้ำนะครับ เพราะว่าบางคนที่ กด undo ไปอ่ะ รู้ไหมว่ากำลังเสียสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันดีไปนะครับ ไม่อยากให้ไปตอกย้ำ แต่ก็มีครับอีกฝ่ายหนึ่งก็อยาก undo เพราะเข้าใจว่าเฮ้ยตัวเองมันไม่คุ้มดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่าบำเหน็จบำนาญกบข หรือการยกเลิกการเป็นสมาชิกกบข ที่เรียกว่า undo นั้นน่ะซึ่งมันเคยเกิดขึ้น และตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า แต่ละคนเนี่ยมันได้บำเหน็จบำนาญแตกต่างกันนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องคุยกันให้รอบด้านนะครับสำหรับประเด็นวันนี้เนี่ย ผมก็จะพูดเฉพาะคนที่ undo นะครับในมุมมองของการไม่เป็นสมาชิกกบข ตลอดระยะเวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมก็พยายามทำข้อมูลให้รอบด้านมากที่สุดนะครับ ว่าเป็นสมาชิกกบขนั้นมันดียังไงนะครับ ได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็การเป็นสมาชิกกบขมันทำให้เสียอะไรไปบ้าง เช่นบำนาญลดลงนะครับ แล้วก็บำเหน็จตกทอดลดลงอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งส่วนที่ดีส่วนที่เสียเนี่ยผมก็พยายามให้พูดให้รอบด้าน เพราะว่าแต่ละคนมันไม่เท่ากันต้องไปคำนวณ เพราะแต่ละคนเนี่ยมันมีระยะเวลาการรับราชการแตกต่างกัน นะครับ แล้วยมบาลก็ไม่ได้มาบอกเรานะครับ ว่า จะตุยเมื่อไหร่จะมารับตัวไปเมื่อไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวแปรเนี่ยเราไม่รู้นะครับ ทีนี้แหละ สิ่งหนึ่งที่ผมจะมาพูดให้ท่านฟังนะครับ มันเป็นความเข้าใจที่ มันอธิบายยากเหมือนกันนะ แต่ผมก็จะพยายามอธิบายนะครับ ซึ่งคลิปนี้น่าจะเป็น คลิปที่อาจจะฟังแล้วงงๆนะครับ เอาล่ะ อย่างที่ผมพูดในตอนต้นมาทั้งหมดนะครับ ก็คือการที่เราคำนวณว่าคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ย เราคำนวณในลักษณะที่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ เรามานั่งคำนวณแล้วว่า เอ้ย ถ้าอยู่ ก็ได้1นะครับ ไม่อยู่ก็ได้เท่านี้นะครับ แล้วเราก็มาชั่งน้ำหนักกัน เกิดเป็นข้อมูลว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย มันเป็นลักษณะการคิด จะใช้คำว่าไง คิดแบบตรรกะไหม คิดแบบความคุ้มค่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทั้งหมดเนี่ย เราเรียกว่าการคิด ผมขอเรียกมันว่าการคิดแบบเชิงอะไรดี เชิงเส้นแล้วกัน <laughs> เชิงเส้น เชิงเส้น เพราะมันตรงไงนะครับ มันคุ้มไม่คุ้มก็ว่ากันไป แต่อีกอันนึงที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับ และทำมันเป็นสิ่งที่คนที่ undo ไปท่านจะไม่มีนะครับ นั่นก็คือ การคิดแบบเชิงสัมพันธ์นะ ไม่รู้ใช้ถูกหรือเปล่านะ เชิงความสัมพันธ์ นั่นหมายความว่าการที่เรามีกบขเนี่ย มันทำให้เราอ่ะ เห็นอนาคต แล้วเราก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ใช่ไหมครับ สำหรับใครที่เคยยกตัวอย่างเช่นสำหรับใครที่เคยออม 27% น่ะที่ผมบอกว่าเฮ้ยตราบใดที่เรายังไม่กดออม 20% น่ะ หรือว่าเราไม่ออม ถ้าเราอยากกดออมปุ๊บมันจะมีบางสิ่งบางอย่างในสมองเราสั่งว่าเฮ้ยอยาเดี๋ยวเงินไม่พอใช้นะครับถ้าเราเชื่อมันเราก็ไม่ออม แต่ถ้าเกิดเราไม่ฟังมันเราบอกเฮ้ย ต้องออมให้ได้แล้วเราก็กด ออมเพิ่มปัดขวาสุดไปแล้วก็ OTP ยืนยันไป นะครับจากนั้นเนี่ยสมองของเราเนี่ยมันจะได้รับการโปรแกรมใหม่ว่า มันเลิกคิดได้ละว่าคุ้มหรือไม่คุ้มให้ไปคิดว่าจะทำยังไงเงินที่เหลือในแต่ละเดือนมันจะพอใช้และก็ไม่เป็นหนี้เป็นสินซึ่งตรงนี้ครับมันเป็นลักษณะของ เขาเรียกนะครับตราบใดที่เรายัง ไม่ตัดสินใจอ่ะสมองเรามันจะคิดต่างๆนานาแต่การที่เราฟันธงแล้วก็ตัดสินใจแล้วว่าเราจะทำแบบนี้นะครับมันจะทำให้ สมองเราคิดอีกอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าเพื่อนๆเข้าใจกันหรือเปล่านะครับอ่ะกลับเข้ามาเข้าเรื่อง ทีนี้แหละ ผมก็พยายามพูดผมน่าจะพูดสอดแทรกในหลายๆคลิปหลายๆคลิปนะครับว่าการที่เรามีกบขเนี่ยมันทำให้เรา เห็นตัวเลขในการออมแล้วเราก็มีกำลังใจแล้วเราก็ออมเรื่อยๆออมเรื่อยๆจนวันหนึ่งเฮ้ยมันก็ออมเต็มแม็ก มันเป็นการฝึกใช้เงินแค่ 70% นะครับวันหนึ่งถ้าเราอยากออกรถใหม่อยากซื้อบ้านแล้วมีค่าใช้จ่ายเราก็มาปรับลดได้เพราะเราฝึกนิสัยที่จะใช้เงินแค่ 70% อยู่แล้ว ทีนี้ เมื่อ เขาเรียกนะครับ การที่เราฝึกใช้เงิน 70% อยู่แล้ว มันก็จะมีเนี่ยบางช่วงที่ ค่าใช้จ่ายบางอย่างมันไม่มีนะครับทำให้เงินเราเหลือนะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราศึกษากบข.ทำให้เราเห็นโอกาสว่าเฮ้ยกบข.นี่คือการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับในตลาดหุ้นเนี่ยมันก็มีทั้งหุ้นไทยหุ้นนอกแล้วเราก็ทำให้เราเนี่ย สนใจที่จะไปซื้ออื่นๆเพิ่มเติมเช่นซื้อ S S F R M F อะไรพวกนี้นะครับมันทำให้เราเนี่ยขยายโอกาสแล้วก็มีประสบการณ์แล้วว่าเอ้ย การที่เราติดดอยมีกำไรนะครับมันเป็นประสบการณ์การลงทุนผ่านกบข.ซึ่งมันเป็นแบบ ที่มีผู้จัดการกองทุน และพอวันหนึ่งที่เราจะต้องไปศึกษาอะไรเองอ่ะมันก็จะไปง่ายนะครับดังนั้นเนี่ย ผมถึงมองว่าเฮ้ยการที่เราเป็นสมาชิกกบข.เนี่ยมันทำให้เรามีโอกาสดีๆทำให้เราเขาเรียกนะครับ ถ้า เอาเปรียบเทียบง่ายๆถ้าผมไม่รู้จักกบข.ผมไม่เป็นสมาชิกกบข.เชื่อว่าผมก็คงเป็นเหมือนข้าราชการรุ่นก่อนๆนะครับเป็นเหมือนพ่อผมแม่ผมนะครับที่ถึงเวลาก็กู้นะครับ ซื้อของนะครับเก่าก็เปลี่ยนนะครับพอรู้เลยว่าเฮ้ย บำเหน็จบำนาญมันคำนวณได้นะครับมันคำนวณได้แล้ววางแผนได้ แล้วเราก็ใช้จ่ายตามที่มันมีนะครับแต่ว่าพอเป็นกบข.ปุ๊บเราไม่ได้บำนาญเยอะขนาดนั้นนะครับบำนาญเราถูกลดลงแต่เรามีเงินก้อน และเงินก้อนเนี่ยถ้าเราบริหารจัดการไม่เป็นนะครับมันก็กลายเป็นเดี๋ยวก็ใช้หมดนะครับดังนั้นแต่ถ้าเกิดเรา สามารถฝึกการ ออมนะครับหรือว่าฝึกลงทุนจนเรารู้สึกว่าเฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถไปลงทุนให้มันงอกเงยได้นะแล้วค่อยๆเก็บเกี่ยวผ่านเงินปันผลอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ดังนั้นผมก็เชื่อว่าถ้าเราคิดแบบเชิงเส้นนะครับว่าเฮ้ยคุ้มไม่คุ้มมันก็อยู่แค่นั้นแต่ผมอยากให้เรายกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็คือคิดในลักษณะที่ เป็นความสัมพันธ์ว่าเฮ้ยการที่เรามีกบขนะมันทำให้เราเปิดโลกอะไรมากขึ้นนะครับและผมเองก็ได้มีโอกาสไปโพสต์ที่เพจเล่นกำไรนะครับแล้วก็ มีเพื่อนๆก็มาตอบคอมเมนต์นะครับแล้วก็มีคนหนึ่งที่ผมพูดรู้สึกว่าเฮ้ย น่าจะเป็นคนที่เข้าใจเรามากนะครับแล้วก็พูดง่ายๆคือน่าจะเป็นคนที่สามารถพิมพ์ความรู้สึกของผมออกมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง เขาบอกว่าเทียบหมดแล้ว ออมเพิ่มทุกปีเงินเดือนเพิ่มรอบนี้ก็จะเพิ่มให้เต็ม 27% หมายถึงเขาออมเพิ่มนะครับเพราะคำนวณแล้วว่าบำนาญหายไปแค่ 4,000 แต่เงินก้อนที่ได้จากกบข.ประมาณ5ล้านบาทเป็นเงินของรัฐแล้วก็เงินของตัวเองที่สมทบแล้วก็ให้ทำงานทบต้นทบดอกไปเรื่อยๆ จะเอาเงิน5ล้านบาทไปลงทุนต่อในกองทุนดีๆหรือซื้อหุ้นสหกรณ์ให้ได้ผลตอบแทน 5% ต่อปี ก็จะได้ปีละ 250,000 หรือเดือนละ 20,000 กว่าบาท ซึ่งมากกว่าบำนาญที่หายไปแถมเงินก้อนกบข.ก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ทำไมจะไม่คุ้มการเป็นกบข.นะครับก็ประมาณนี้ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่า ยังมีอีกหลายคนที่มีประสบการณ์ดีๆนะครับแต่ มันไม่ใช่ประสบการณ์ที่ว่า เอาเงินให้กบข.แล้วก็อยู่เฉยๆแล้วก็มานั่งวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยบริหารไม่ดีเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี้นะครับคนที่เขารู้สึกดีๆกับกบข.คือ เขาเริ่มต้นจากการศึกษาว่ากบข.เอาเงินของเขาไปทำอะไร เอาเงินของเขาไปทำอะไร เอาเงินไปลงทุนเอ๊ะลงทุนมันมีความเสี่ยงไหมมีความผันผวนไหมมันเหมือนฝากธนาคารไหมเหมือนฝากสหกรณ์ไหม แล้วเขาก็เริ่มศึกษาแล้วเขาก็เริ่มรู้จักความผันผวน แล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยการออมนั้นมีความสำคัญนะครับแก้ว3ประการนะครับเงินออมระยะเวลาแล้วก็ผลตอบแทนมันเป็นความสัมพันธ์นะครับมัน สังเกตนะครับมันจะไม่ใช่คือมันจะแตกต่างกันลิบลับเลยระหว่างคนที่ รอ เครียดนะครับระหว่างคนที่ลงทุนเป็นกับคนที่ รอผลตอบแทนนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆล่าสุดนะครับล่าสุดท่านลองดูก็ได้นะครับว่าใน TikTok หรือว่าในเพจหรือไหนก็แล้วแต่เนี่ย ที่มีคนอยู่ประมาณ2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งที่กำลังมีความสุขกับการออม กับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยกำลังมีความสุขกับผลตอบแทนที่เห็นแผนหุ้นตัวเองใช้มันพุ่งแผนที่ลงทุนตัวเองมันไปถูกทางนะครับแต่มันก็จะมีบางคนที่รู้สึกผิดหวังที่แผนตัวเอง ไปไม่ถูกทางนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นอารมณ์แล้วก็บรรยากาศของการลงทุนซึ่งตรงเนี้ย ข้าราชการที่ Undo ไปจะไม่ได้สัมผัสนะครับ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกไว้ว่าพลาดอย่างแรงที่ undo นั่นหมายความว่า คนที่ undo ไปแล้วเนี่ยท่านจะไม่ได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการลงทุนผ่านกบข.นะครับ แต่มันไม่ได้หมายความว่าท่านเป็นคนผิด หรือว่าท่านไม่ดีนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าถ้าท่านเป็นคนที่มีเงินเยอะและท่านสามารถเก็บออมลงทุนเองได้ท่านก็จะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งแต่ละคนก็จะมีประสบการณ์ที่ดินทองคำพระเครื่องแล้วแต่หลากหลายนะครับ แต่ภายใต้ เพจภายใต้ช่องที่ผมทำอยู่นะครับเรา อยู่ในกลุ่มของการลงทุนกับกบข.ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนมีความรู้สึกที่ ช่วยเหลือกลมเกลียว ขิงกัน <laughs> โชว์พอร์ตอะไรพวกนี้ซึ่งมันก็เป็นลักษณะของกลุ่มคนที่มาอยู่ด้วยกันภายใต้ความรู้สึกดีๆที่เกี่ยวกับกบข.ดังนั้นสำหรับคนที่ undo ไปก็จะพลาดอย่างแรง